ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนหัวอ่านนะครับ คีย์บอร์ด Yamaha 540 นะครับผม ครับแล้วก็ทำความสะอาดภายในนะครับก็แก้ไขลำโพงตัวนี้นะครับ โดนทับมานะครับ โอเคครับ ครับแกะออกมาแล้วฝุ่นคลึกเลยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าของนี่มันถูกใช้งานมาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดนะครับ เป่าฝุ่นนะครับทำความสะอาดภายในภายนอกนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ทำการเป่าฝุ่นออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเปลี่ยนหัวอ่านนะครับ แต่อยากให้ดูลักษณะภายในนะครับ เท่าที่ดูนี่เครื่องยังไม่เคยรื้อนะครับ ยังไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เครื่องนี้โดนรื้อนะครับ รื้อเพื่อเปลี่ยนหัวอ่านนะครับ ไม่ได้รื้อซ่อม ครับก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเปลี่ยนหัวอ่านนะครับ จาก floppy disk เป็น USB นะครับผม Yamaha PSR-540 นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ